ต่อมาเรามาฟังเสียงนกเงืยกนะครับผมเงืยกหมายถึงเรียกนะครับ เรียก นกเงืยกเป็นจังไดนะครับเวลาเพิ่น เงือกมานะครับเงือกมาหมายถึงเรียกนะครับ นกนี่สไตล์ของเพิ่นก็คือคูก็คูนะครับเรียกก็เรียกเรียกคือเงือกคืออันเดียวกันนะครับ แล้วก็ นกขัน ขันกับโยนนี่อันเดียวกันนะครับเพิ่นก็สิ สามอย่างนี่แหละนะครับผมนกก็จะมีขันนะครับโยนอันเดียวกันนะครับอาจารย์ทุกท่าน แล้วก็ นกคูคูก็คูนะครับผม คูหมายถึงว่าเพิ่นที่คูแบบนี้นะครับเนาะนี่เลยนะครับผมนี่เขาเรียกคู ชมว่านกเงือกเป็นยังไงอ่ะเดี๋ยวมาชมกันครับผม บ่เนาะครับผมขันม่วนก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับกดกระดิ่งนะครับผม พี่นวัด จัดไปนะครับแล้วก็อีกช่องหนึงก็ มาร์คนกเขาใหญ่เมืองร้อยเอ็ดนะครับฝากไว้ด้วยเบอร์โทรก็0637744634นะครับขอให้มีความสุขกันทุกท่านนะครับสวัสดีครับ